ถ้าเรายอมรับว่าผมทำมาได้มากกว่ารัฐบาลที่ผ่านมาหลายพรรคได้หลายเท่าเลยซ้ำไป
แปดปีที่ผ่านมา เป็นระยะเวลาที่ยาวมากลองดูซิว่าแปดปีนี้เนี่ย เราสูญเสียโอกาสอะไรไปบ้าง
แต่ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ผมถ้าได้ผมอยู่ผมก็จะทำต่อให้ท่าน
รายได้ลดลงรายจ่ายสูงขึ้น ปัญหายาเสพติดมีทุกระหองแหงลูกหลานไม่เห็นอนาคตของประเทศวันนี้ เราถดถอยไปขนาดไหน
คือประเทศไทยเปลี่ยนไปเยอะแล้วหลายคนอาจจะมองไม่เห็น
ผู้นำไม่เคยออกไปข้างนอกไม่เคยออกไปช่วยเราขายสินค้าเปิดตลาดสินค้าใหม่ๆแปดปีที่ผ่านมา มันเพียงพอหรือยังครับผมว่าพอนะครับ ผมอยากเห็นประเทศชาติ มีอนาคต มีแสงสว่างที่ดี นำพาลูกหลานเราไปสู่อนาคตที่สดใส เศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย มีหัวใจ ที่รักประชาชนเป็นที่ตั้งไม่เอาเผด็จการยึดมั่นกับระบอบประชาธิปไตย ผมว่าวันนี้ ถึงเวลาแล้ว ที่กับผมเอง ในฐานะนักธุรกิจ ที่สะสมประสบการณ์มากว่าสามสิบปี ต้องก้าวออกมาจากวงการธุรกิจ แล้วมาทำงานเพื่อบ้านเมืองพี่น้องครับ แปดปีที่ผ่านมาเป็นระยะเวลาที่ยาวมากลองดูซิว่าแปดปีนี้เนี่ยเราสูญเสียโอกาสอะไรไปบ้าง รายได้ลดลง รายจ่ายสูงขึ้น ปัญหายาเสพติดมีทุกระหองแหง ลูกหลานไม่เห็นอนาคตของประเทศ คนที่สามารถมีความสามารถที่สามารถออกไป ย้ายถิ่นฐานออกไปก็ย้ายออกไป บุตรหลานเราไม่อยากมีลูกเพราะไม่เห็นอนาคตที่สดใส พี่น้องครับ คนแก่คนเฒ่า ที่เกษียณอายุออกไป มีเงินเก็บก็ไม่พอที่จะเลี้ยงดูตัวเองอย่างมีความสุขอย่างมีศักดิ์ศรีได้ในสังคม ประเทศไทย เคยเป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชีย ลองดูสิครับ วันนี้ เราถดถอยไปขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียอินโดนีเซียเวียดนาม ประเทศเหล่านี้ พัฒนาไปไกลเกินกว่าเราอัตราการเจริญเติบโตของ จี ดี พี มากกว่าเราอย่างมโหฬาร ศักดิ์ศรีของเราอยู่ตรงไหนครับเราไม่มีเวทียืนในเวทีโลกนี้แล้ว ผู้นำไม่เคยออกไปข้างนอกไม่เคยออกไปช่วยเราขายสินค้าเปิดตลาดสินค้าใหม่ๆเป็นความคับแค้นใจของพวกเราครับ แปดปีที่ผ่านมา มันเพียงพอหรือยังครับ พอไหมครับ ผมว่าพอนะครับ อีกไม่กี่เดือนน่าจะเป็นวันที่เจ็ดพฤษภาคม หรือสิบสี่พฤษภาคม เราจะมีวันที่สำคัญยิ่งที่จะเกิดขึ้นคือวันเลือกตั้ง ถ้าเราไม่พอใจ กับสิ่งที่เราเป็นอยู่มาแปดปี ผมว่าถึงเวลาครับ ที่เราจะต้องเดินเดินเข้าคูหา ไปกาเพื่อไทยทั้งสองเบอร์ทั้งคนและพรรค ต้องทั้งคนและพรรคครับไม่มีการปันใจให้คนอื่น ไม่สามารถทำได้ เพราะว่า ถ้าเกิดมีพรรคอื่นเข้ามาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเราไม่สามารถขับเคลื่อน นโยบายต่างๆ ที่เราคิดมา ที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสม แล้วถ้าเกิดเราไม่สามารถขับเคลื่อนได้ พี่น้องก็จะไม่ได้ในสิ่งที่เราสัญญาไว้ ผมและเพื่อน ร่วมทีมจากพรรคเพื่อไทยไม่อยากจะกลับมาอีก แล้วอธิบายให้ท่านท่านฟังว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้ ผมอยากจะกลับมาอีกพร้อมนโยบายอีก ของใหม่ๆที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้ที่สูงขึ้น พี่น้องครับ ในอดีตที่ผ่านมา พรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชน เราใช้นโยบายนำ นำความเจริญรุ่งเรืองให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน วันนี้พรรคเพื่อไทย ภายใต้สโลแกน คิดใหญ่ทำเป็นเคยทำ และหวังว่าจะได้ทำ มาขอเสียงพี่น้องประชาชนทุกคน ให้เรามุ่งไปสู่จุดมุ่งหมายแลนด์สไลด์ทั้งหมดครับ ผมอยากเห็น ประเทศชาติ มีอนาคต มีแสงสว่างที่ดี นำพาลูกหลานเราไปสู่อนาคตที่สดใส วันนี้ผมขอครับ เป็นครั้งแรก ที่มาปราศัยที่นี่ ชาวพิจิตรทุกท่าน ขอเลยนะครับ แลนด์สไลด์ของพิจิตรสามเบอร์ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับโอกาสเศรษฐกิจไทยกับคุณเศรษฐา ทวีสินค่ะ